เขาก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ท่านนะ ผมผมตุ๊ดคูนะวันนี้ก็จะมาโปรโมท channel นะผมเออแต่ผมอธิบายก่อนนะผมการโปรโมท channel นี่คือ การโปรโมท channel ให้อีกช่องนะผมทุกคนก็คงรู้แหละโอเคฮะ คนนี้ช่องนี้ผมจ่ายผมมา ยี่สิบ วอลผมตอนนี้ผมรับ โปรโมท channel เพียง ยี่สิบ วอลเท่านั้นนะผมติดต่อเฟซไหน้าได้นะผมโอเคฮะ โอเคอย่างแรกผมก็จะไปดูคลิปน้องก่อนเลยนะตอนนี้น้องเขามีหก หกห้า sub แล้วฮะ ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับลงคลิปทุกๆวันเสาร์ และอาทิตย์นะครับผมโอเคครับผมคลิปน้องก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ คลิปเขาน่าจะเพิ่งทำได้ไม่นานแล้วนะครับผมคลิปนี้อะไรนะ ไม่ครับเป็นเกมตอนสี่สงครามบลาบลาไม่เอาหน้าสตรีปเบสวอร์ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไอ้ที่ภาพไม่ชัดที่ผมปรับไว้นะ
เอาละครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม CHAMP_ Gamer TV นะครับ
เฮ้ยน้องน้องน้องเสียงหล่อมากน้องโอ้พี่ให้เลยพี่ให้ร้อยเลยนะน้องพี่ให้ร้อยเลย ผมนี่ คุยคุยคุยฮ่าฮ่าฮ่าหยอกหยอกหยอก ฮ่าฮ่าฮ่าโคตรปั่นนะผมเนี่ยครับน้องเหรอ คุณคุณนะมันของผมเลยนะไม่เป็นไรครับผม ไม่ว่ากันนะ ถือว่าเป็นลูกค้าคนแรกครับผมติดต่อได้ครับผม น้องครับฝากเป็นกดกดหนึ่งให้ผมด้วยนะครับน้องครับ กดติดตามไปเลยชอบไหมผม
ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี ขีด ซิก
โอ้โหไม่บอกกูก็รู้ครับน้องครับมันเขียนจัดจ้านนะ
ดอท เน็ต นะครับ อยู่ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bed War
โอ้โหแค่เห็นแมปผมก็รู้แล้วครับเดดวอลโอ้โหสุดยอดครับน้องน้องนี่น้องนี่สุดยอดไปเลยนะผมนี่อยากจะตุดน้องจริงๆนะผมโอเคครับผมก็กดตามนะครับ subscribe และแชร์นะก็อย่าลืมนะผม กลับมาคนนี้นะก็กดผมมาก็ได้นะ ครับผมคลิปนี้ก็รับกับเท่านี้ครับ ทีโอเคครับยี่สิบบอลนะติดต่อได้ครับผมขอบคุณมากครับ
Ovu vue vue vue, onye tue nwe vue, ugbem ugbem ọsa, vue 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 gbem ọsa.